นี่เหรอวะ พวกมนุษย์
พวกเรายักษ์เราอสูร พวกเรา
เจ้านามใดกัน
เราให้นามว่าพระปิ่นทอง
เราเองแก้วนามา ท่านยักษ์พระจักร ท่านยกกองทัพมาระรานพวกมนุษย์ด้วยเพราะเหตุใดกัน
ที่มาวันนี้ต้องการมาล้างแค้นให้กับพญาพลราชพระสหายของข้า และชิงตัวสร้อยสุวรรณจันทรกลับคืนมา
พระเจ้าอาพระเจ้าอา
สร้อยสุวรรณจันทร
ถอยทัพกลับไปเถอะเพคะ
พระจักร
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่ได้เกี่ยวกับมนุษย์เลยนะเพคะ
สร้อยสุวรรณจันทร
เราจะขอร้อง นะเพคะ
นี่มันเป็นศักดิ์ศรีของพวกเราชาวยักษ์
แต่ว่า
กลับมาเดี๋ยวนี้
พระเจ้าอาพระไทยเย็นๆก่อน
สร้อยสุวรรณ เดี๋ยวหม่อมแม่เจรจาเอง ท่านยักษ์พระจักร
ถ้าพวกมึง
ท่านรู้หรือไม่ เรื่องราวที่มันผ่านมาเป็นเพราะว่าภารราชสหายของท่าน คิดที่จะกินเนื้อพระปิ่นทองแต่เราจำเป็นต้องช่วยผัวของเราเอาไว้เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ใช่ความผิดของเราเราเพียงปกป้องชีวิตก็เท่านั้นเองแต่วันนี้ท่าน จะมาเอาคืนพวกมนุษย์อย่างนั้นเหรือและสร้อยสุวรรณจันทร์ที่เราพามาอยู่ที่เมืองมนุษย์ก็อยู่อย่างสุขสบายไม่ได้มาอยู่เยี่ยงทาส
ดีนัก
จริงนะเพคะ
ถ้าหากว่าท่านเข้าใจ ก็ยกถอยทัพกลับไปเถอะ
กูไม่สนสิ่งใดทั้งนั้น
พระเจ้าค่ะ
ถ้าไม่ส่งตัวสร้อยสุวรรณจันทรมาพวกมึงตาย
แก้ว ระวังตัวนะ แม่แก้วเราเตือนท่านแล้วนะ
ถอยทัพกลับไปเถอะ
ระวังตัวด้วย
ไม่ฟังเว้ย
เข้ามา
แม่แก้วแม่แก้วระวังนะ
ระวังโตดิ
การต่อสู้
ระวังตัวด้วยพี่ค่ะ เฮ้ย
เฮ้ยไม่เข้าเว้ย
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
เออ
เหนียวมันหนัง
แก้ว
เฮ้ย
อีโต้ทำอะไรไม่ได้แก้วแก้วอะไรหลุดนะแก้ว
อะไรเมื่อกี้เฮ้ยอะไรแวบ
แก้วอะไรหลุด
อะไรอะ
ๆอะไรแวบๆไม่บอก
ยายดูยาย
หมอหมอดูอะไรหลุดเมื่อกี้เนี่ยหมอดูก่อนแล้ว
อะไรแวบๆคลอดก่อนกำหนด
หมอ
ดูดีๆสิมดลูกมันหลวมแล้วเนี่ย
หมอหมอดูก่อนบอกแล้วว่าอย่าเบ่งมากอย่าอย่าสู้มาก
อย่าบีบอย่าบีบของหม่อมแม่นั่นน่ะ
หมอระวังนะแก้วไหวไหมแก้วเดี๋ยวลูกลูกไหลนะ
แล้วนางหนูแก้วก็
ไม่กลัวเจ้าค่ะ
ไม่กลัวนะ
ท้องด้วย
สู้สิวะอีแก้ว
แก้วแก้วต้อง แก้วแก้วระวังแก้ว
ไอ้ ไอ้
เฮ้ย
โอ้โห
แก้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฆ่ามันหมอหมอ
เอาละหมอ แม่หมอเร็วช่วยหน่อยเร็ว
แก้วฆ่ามัน หมอหมอหมอ
โอ้โห
หมอ
หมอ
หมอเร็วหมอเร็วหมอ
แม่หมอ
ยายแบกเลยยาย
เร็วหมอเร็ว เร็วเร็วเร็วหมอเร็ว
เอ๊ะ
หมอ หมอไหวไหมหมอ หมอ
มาสิด้วย
เดี๋ยวหมอแก้ว
ยายแบก
หมอขึ้นหมอ หมอขึ้นหมอเร็วหมอขึ้นมา
เอาแล้วครับ ทำท่าเหมือนจะคลอดลูกนางหนูแก้ว
หมอเฮ้ยเดี๋ยวไหวไหมหมอ
มา
เฮ้ย เอาแล้วครับ
เฮ้ยระวังนะ
โอ้
เฮ้ยท้อง
ช่วยด้วย
แก้วแก้วระวัง
โอ้ยไม่ไหวแล้วเข็ดแล้วไม่เอาอีกแล้ว
หาย ระวังตัวด้วย
โอ้ยโอ้ยไม่เอาอีกแล้ว
หมอ
เอ้าแม่หมอ แล้ว ไปหยิบตีนเขามานาบหน้าทำไมล่ะ
หมอเร็วหมอเร็ว
โอ๊ยไม่เอาอีกแล้ว
เบาๆสิยายหม่อมแม่เขาเจ็บ
โอ๊ยเข็ดแล้วไม่เอาอีกแล้ว
เอา
โอ๊ยเข็ดแล้วไม่เอาอีกแล้ว
หมอระวัง
ไม่เอาอีกแล้วโอ๊ย
ไหวไหมหมอ
เฮ้ยเอามีดตัดก็ได้ อันนี้เขาเรียกขู่เด็ก
อะไรวะ
โอ๊ย
เอาแล้วออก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 แล้วเฮ้ย
โอ้ย
กัด
กันลกกันลก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตายแล้วแก้วไหวไหมแก้ว
จริงไม่น่าไม่สายมาดูหรอก
เอาแล้วครับ
แก้วลูกไหลแล้วแก้ว
เฮ้ย
หม่อมแม่ ไหวไหมเจ้าคะ
ไหว ไหว ไหวไหวอยู่
สู้นะเจ้าค่ะสู้เขา
แก้วไหวแล้วแก้ว
ไปไหนแล้ว
หนูแก้วบอกยังไหวอยู่ครับ และแล้วเฮ้ย
ยาย
แก้ว
ยาย
ยายหมอแล้วมาช่วยหน่อยเร็ว
เร็วๆนี่ยาย
ไหนวะหมอ
โอ้ ยายเร็วเข้า
หมอยกหมอยกเลย
เฮ้ย
ไป
หมอ
หมอหมอ
เฮ้ย
ยายเลยโอ้โหกูเบื่อยายจังเลยวันนี้ไม่ค่อยได้เล่น
เฮ้ย
หมอเร็วหมอเร็ว
ไป
ไหวไหวไหวหมอเร็ว หมอนี่นี่
เหลือ
เร็วหมอเร็ว
เฮ้ย เอ้ย
หม่อมแม่
เฮ้ย นางหนูแก้วคลอดมาหนึ่งแล้วหรือจะมีแฝดอีกหนึ่ง
ไม่เอาอีกแล้ว
หมอเร็วหมอเร็ว
เอามาเอาเฮ้ย
เข็ดแล้ว โอ๊ย
หมอ
โอ๊ยไม่เอาอีกแล้วเข็ดแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
คนลูกยังไม่เปิดจะเอาเชือกมัดหัวเด็กดึง
เฮ้ยไม่ได้หมอ
เชือกมัดหัวเด็ก
โอ้โห
หมอ
ยาย เฮ้ย โอ้ย
หมอ
เออ
ตายายนี่ไปไหนเนี่ย ยังอยู่
ตาลูกออกก่อน
โอ้ยหมอ
วันนี้ทำการบ้านมาดี
เฮ้ยหมอเลย
เอา สายสะดือ
เฮ้ย ตายแล้วแขนแขนขาหักไปทำไม
โอ้สองคนแล้วครับจากหนูแก้ว
แก้วไหวไหมเนี่ย
โอ้ย
แก้วไหวแล้ว แก้วมันจะสไลด์
เฮ้ยเรื่องนี้สนุกเว้ย
เดี๋ยวตะปูตามนะแก้วนะ
เหรอ
แก้วไหวไหมแก้วสู้นะ
เจ้าค่ะ
สู้เขานะเจ้าค่ะหม่อมแม่
ยายยังไงล่ะวันนี้ไม่ค่อยเล่นเลยเร็วลุก
ไปเลย
เฮ้ย
เอาอีกแล้วครับ เอายายหมอแล้ว
ยายเร็ว
หมอเร็วหมอเร็ว
เอาแล้วครับ หรือจะมีแฝดสามอีกก็ไม่รู้ครับพี่น้อง
หมอหมอเฮ้ยหมอโอ้ยหมอ
ยาย
เฮ้ย
เฮ้ยหมอหมอยังไม่ตายหมอลูกลูกลูกหมอเร็ว
ยายช่วย
ลูกก่อน
เฮ้ย
ก่อน
แบกแบกแบก
โอ้โหแล้วลูกแก้วไหวไหมล่ะเฮ้ยโอ้สุดยอดเลย
เฮ้ยแก้วแก้วแก้ว
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยใครจะทำคลอดใครวะน่ะ
หัว
เออ
หัวมันออกมาแล้ว
เอ้ย
หัวมันออกมาแล้ว
เอ้ย เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อีแกมันเจ๊คลอด
ใครอะใครคลอดอะเฮ้ย
โอ้โห
หมอเร็ว
ดูที่ว่าลุ้นตอนนี้คนดูลุ้นว่าหนูแก้วจะมีลูกอีกคนหรือไม่ครับตอนนี้ คลอดมาสองแล้ว
โอ้ย โอ้ย
สมส่วนระวัง
เอาเด็กมาเข้าใหม่เอาเด็กมาเข้าใหม่
เอาเด็กมาเข้าใหม่
เอาเฮ้
ไป
เฮ้ย
ออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห ออกมาตัวอะไรตัวอะไรล่ะในโลกบ้อง
โดเรมอนไป
แล้วแล้วเขาก็คลอด
หมาไหนเลยว่าไงเลย
พอดีหม่อมแม่ไปได้กับโนบิตะดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหตายแล้วลูกตายแล้วแก้วไหวไหมแก้ว
เอาแล้วครับ
แก้วมาโอ้แก้วแห้งเลยท้องแฟบหมดแล้ว
หมอแม่
มาแก้วเร็ว
ไหวนะเจ้าคะ
นี่ฉันตายยังเนี่ย
ยังยัง
ยัง
ดูที่ว่านางหนูแก้วจะชนะได้หรือไม่
อีกนิดเดียวเร็วเร็ว
เนี่ย
เมื่อหนูแก้วเสียท่าแล้วแล้ว
เฮ้ย
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเสียงปรบมือครับ
ขอเสียงปรบมือครับ
สนุกสนานอีกหนึ่งคืนผ่านไป ขอบคุณพี่น้อง
สวัสดีครับ
ไลฟ์สดด้วย
ก่อนจะลาขอทำสัญญาสักหน่อย ว่าจะขอ